สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงรอดอนะมาดูใกล้ๆรอดอตัดยังไงนะครับ ก็ ขึ้นทรงประมาณ ขมับ ไถไปเลยนะ รอดอ ไถไปเลย เบอร์2ไถไปเลยให้มันสั้นๆต่ำกว่าขวัญประมาณสัก2 นิ้วอ่ะ ไถจนถึงขมับด้านขวาเนี่ย ไถวนกลับไป ผมจะสวมเป็นรองฟันเบอร์1นะ สวมไปเลย เบอร์1ครับไถ เราจะไล่เสียขึ้นไป ค่อยๆไล่ขึ้นไป โอเค 0.5 นะสวมไป ปัดขวาดอก ทีนี้เราก็ เก็บ เราตั้งหวีแล้วก็เดินเลย นับนะ1 2 3 4ที่หวีกลับ 1 2 3 4ที่หวีกลับเห็นไหมเดินไปเรื่อย1 2 3 4ที่หวีกลับนะ ตัวไหนที่มันไม่นวลก็สไลด์ ขยี้ ย้ำๆซ้ำๆนะ ช่างใหญ่ใช้หวีใหญ่ๆเลย หน้ามันกว้างดีชอบ ทั้งเลย ไถจวดๆไปเลย ผมด้านขวาพยายามเอียงหวีนิดนึงเพื่อจะตัดจากข้างหน้าไปข้างหลังนะ พยายามตรวจสวนเส้นทางกับเส้นผมอะ ผมก็ตัด ตรงนี้เราก็ ไถ ขาวแล้ว ขาวปันศูนย์นะ ที่สวนก็โยกมา2แพ็คนะ ถอยไป สไลด์ไป2แพ็คนะถอยมา2แพ็ค ถอยมาสุดเลย สุด สไลด์ขึ้นไป สไลด์ขึ้นไป อุ้ย เบอร์หนึ่ง มันเป็นตรงนี้มันอยู่ในหลุมมันดำ สว่างขึ้นไปเลย ตัวนี้จะเป็น 0.5 นะ มันดำอยู่ในหลุม ตัวนี้ 0.5 เนี่ย สวม 0.5 นี่สวยหมดแล้ว ดูตรงนี้ ตัวนี้ดำตัวนี้สวยแล้ว ตัวนี้ดำ จางแล้ว ลบไป เฟดก็คือเป็นการไถขาวนวลกลืนนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้มันมีตอเราก็ใช้เครื่องโกนหนวดหรือใบมีดโกนไถทิ้งก็ได้นะ แต่สำหรับเฟดทั่วๆไปก็ปรับ zero fade ก็พอ ก็คือให้ไม่มีตอก็พอแล้วใช้ได้ ศีรษะนายแบบก็สวยนะหัวก็ตุย ก็คือการไล่เฟดถ้าศีรษะขาวๆจะไล่เฟดสวย ดี ข้างบนเอา ให้เหลือสัก2 นิ้วพอก่อน ประมาณนี้พอไหมครับ
ครับ
ข้างๆเลย ซอยผมด้วยปัตตาเลี่ยน ถ้าเราตัดหลักของกรรไกรได้ ปัตตาเลี่ยนก็หมู สามชั้น หมูกรอบกรุบๆนะ หวีออกแล้วคีบ หวีเข้า ข้างหน้า ก็เล็มเดิม ข้างหน้ายาวไปไหมหรือพอดี
พอดีครับ
นะเราต้องถามว่า ข้างหน้ายาวไปไหมนะอย่าไปถามว่าสั้นไปไหมเดี๋ยวถ้าเขาบอกว่าสั้นไปแล้วเดี๋ยวมันจะยุ่ง นะทีนี้เราก็จะมาสไลด์บาง มาสไลด์บางนิดนึง แล้วก็ สับให้บาง แถวที่หนึ่ง ยอกแถวที่สอง ประมาณนี้1 2 1 2 3มันอาจจะต้องซ้ำหลายรอบอะ เพราะผมลูกค้าหนา1 2 1 2 1 2 3หวีลงมาสับ หวีลงมาสับ สับสับสับ สับสับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนายแบบชื่ออะไรครับ
กรีนครับ
ชื่อน้องจีน
ครับ
โอเค เรียนอยู่สยามบริหารธุรกิจ
ครับ
หรือว่า SBAC สะพานใหม่
ครับ
แล้วก็ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะ
ครับ
มีแฟนก็ขอให้หน้าตาดีๆแล้วก็เป็นเจ้าคนนายคนนะ
ครับ
ขอบคุณครับ อยากจะเรียนตัดผมกับอาจารย์ใหญ่ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามานะที่เบอร์โทรศัพท์ 0625483999 หรือจะสอบถาม มาทางช่องทางของ Line แอดก็ได้ at sign นำหน้านะ KASEM อ่านว่าเกษม Facebook Fanpage ชื่อกำเนิดซาลอนนะ แต่ง เราพยายามตัดเชื่อม ระหว่างข้างบนข้างล่างให้ได้อะนะ พยายาม มิลสองมิลมิลสองมิล นะ ตัวนี้ มิลสองมิลมิลสองมิล นะแค่นี้เองนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับฝากไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย